ทีให,หมน่นี้ข้าพเจ้าใคร่ขอให้ท่านทั้งหลายพยายามรักษาสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อให้สามารถประกอบกิจการงานอันเป็นสัมมาชีพได้เต็มกำลังทั้งพยายามระมัดระวังรักษาจิตใจของตนให้หนักแน่นเพื่อให้มีสติสมบูรณ์มีปัญญาแจ่มใส สามารถคบคิดวินิจฉัยเรื่องราวต่างๆได้ไม่ผิดพลาดผู้ใดมีภาระหน้าที่อันใดอยู่ก็เร่งกระทำให้สำเร็จรู้ล่วงด้วยความรู้ความสามารถด้วยความจริงใจพร้อมใจและความเมตตาปรารถนาดีต่อกัน ผลการปฏิบัติของแต่ละคนแต่ละฝ่ายจากได้ประกอบและส่งเสริมกันขึ้นเป็นประโยชน์เป็นความมั่นคงวัฒนาของประเทศชาติขอให้ระลึกอยู่เสมอว่าประโยชน์ส่วนรวมนั้นเป็นประโยชน์ที่แต่ละคนพึงยึดถือเป็นเป้าหมายหลักในการปฏิบัติตนปฏิบัติงาน เพราะเป็นประโยชน์อันยั่งยืนแท้จริงซึ่งทุกคนมีส่วนได้รับทั่วถึงกันขออนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรยัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยเคารพบูชาจงอภิบาลรักษาท่านทุกคนให้มีความสุขปราศจากทุกข์ปราศจากภัยทุกเมื่อทุกสถานบรรดาลให้มีกำลังกาย กำลังใจกำลังปัญญาและกำลังสามคัคคีอันกล้าแข็งพร้อมููที่จะประกอบกรณีกิจน้อยใหญ่ให้บรรลุผลเลิศทุกๆด้านทั้งสามารถดำรงรักษาอธิปไตยและความเจริญร่มเย็นของบ้านเมืองให้สถิตเสถียรตลอดไปโวกาลนานขอทุกท่านจงประสบ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมปราถนาในสิ่งอันพึงประสงค์พร้อมทุกประการ